แดดดี๊แพทเปิดใจกระแสคู่จิ้น แพท ณปภา อุบลั่นสเปคในอนาคต สืบเนื่องจากเกิดกระแสคู่จิ้นใหม่ระหว่าง แพท ณปภา ตันตระกูล กับนักร้องหนุ่มสุดเท่ แพท พาวเวอร์แพท ที่ก่อนหน้านี้สาวแพทได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท โดยมีลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเรซซิ่งอยู่ในภาพด้วย ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส จนหลายคนทักว่าหน้าตาแอบเหมือนกัน ล่าสุดแพท พาวเวอร์แพท เปิดใจแล้วว่า ผมได้เจอแพท ณปภา ครั้งเดียว เมื่อตอนไปอัดรายการ พอทำงานเสร็จได้ถ่ายรูปกัน รวมไปถึงได้ถ่ายภาพกับน้องเรซซิ่งด้วย ที่จริงๆ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้ทำงานหนักกับการเดินสายโปรโมทเพลง ทีมงานจะมาเล่าให้ฟังบ้าง แต่ปกติเราเป็นคนชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้ว พอถามถึงข่าวที่มีบางคนจับจิ้นกับสาวแพท นักร้องหนุ่มเล่าว่า อาจจะเป็นเพราะตนยังโสดด้วย เลยถูกให้เป็นคู่จิ้นบ่อยๆ ด้วยความที่ตนอาจจะมีเคมีที่เข้ากันกับหลายคน แต่ไม่ซีเรียส ไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณทุกกระแสจิ้นที่เกิดขึ้น ส่วนที่ดาราสาวพูดว่าตนไม่ชอบผู้หญิงเสียงดังนั้น จริงๆ ตนไม่เคยมีสเปคผู้หญิงอยู่แล้ว และในอนาคตอาจจะมีความชื่นชอบที่เปลี่ยนไปก็ได้เช่นกัน